ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Ducati ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Monster 890 เปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 23 ตุลาคม พศ 2568 แบ่งออกเป็น 2 รุ่นย่อยประกอบด้วย Monster 890 Standard สีแดงเปิดราคา 12,890 ยูโร คิดเป็นเงินไทย 490,000 บาท สีขาว 13,090 ยูโร คิดเป็นเงินไทย 497,800 บาท รุ่นที่ 2 Monster Plus รุ่นนี้จะมีบังไมค์และฝาครอบเบาะท้าย สีแดงเปิดราคา 13,290 ยูโร คิดเป็นเงินไทย 505,400 บาท สีขาว 13,490 ยูโร คิดเป็นเงินไทย 513,000 บาท ย้อนหลังกลับไปในปี 1993 Ducati เปิดตัว Monster เป็นครั้งแรก เริ่มจาก 600 ซีซี และ 900 ซีซี จากนั้นในปี 2008 Monster Generation ที่ 2 ก็เปิดตัวเข้าสู่ตลาด ทั้งรุ่น 696 และ 1,100 ภายหลังได้มีการพัฒนาเป็น 795 796 และ 797 ขายในตลาดเมืองไทย ซึ่งก็อยู่ในกลุ่มของ Generation ที่ 2 ครับ ถัดมาในปี 2014 Monster 821 และ 1200 Generation ที่ 3 ก็เปิดตัวเข้าสู่ตลาด ต่อด้วย Monster 937 ปี 2021 Generation ที่ 4 รุ่นก่อนหน้า และวันนี้ Monster 890 นับเป็น Generation ที่ 5 ของตระกูลครับ มันอยู่ในแผนของการปรับเปลี่ยนโมเดลเครื่องยนต์ใหม่ จาก L-Twin Testastretta 11 องศา เปลี่ยนมาเป็นบล็อก V2 ที่เปิดตัวไปแล้วตั้งแต่รุ่น Panigale V2 Street Fighter V2 Multistrada V2 และยังเหลืออีก 2 รุ่นที่จะเปิดตัวตามมา นั่นก็คือ Hypermotard 890 และ Desert X 890 สำหรับ Monster 890 รุ่นใหม่ เป็นการปรับเปลี่ยนรูปโฉมดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน ในภาพรวมแล้วก็ยังคงคล้ายคลึงกับ Monster 937 โครงสร้างตัวถังเป็นแบบอลูมิเนียมอลลอยโมโนคอกให้ความกระทัดรัด น้ำหนักเบา แต่ยังคงความแข็งแกร่ง subframe เป็นโครงเหล็กถัก ผสมโพลิเมอร์ ซึ่งถูกพัฒนาต่อเนื่องมาจากรุ่น Monster 937 นั่นเอง แฟนคลับ Ducati หลายคนที่อยากได้โครงสร้างตัวถังแบบ Trellis Frame หรือว่าโครงถัก ในแบบดั้งเดิมที่เรารู้จักกันมายาวนาน ต้องบอกเลยครับว่า โอกาสกลับมาของเฟรมโครงถักนั้น คงต้องรอไปอีกยาวนานนับ 10 ปี ถึงวันหนึ่งข้างหน้า แฟนคลับ Ducati หลายคนจะเรียกร้องกลับไปหาของเก่าสำหรับเครื่องยนต์บล็อกใหม่ V2 90 องศา Double Overhead Camshaft 4 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ เป็นวาล์วสปริง ไม่ใช่วาล์ว Desmo อีกต่อไปแล้ว จุดเด่นของมันก็คือ การติดตั้งระบบวาล์วแปรผัน ID หรือ IVT ชื่อเต็มก็คือ Intake Variable Timing ให้การตอบสนองที่เร้าใจในรอบสูง และขี่สนุกในรอบต่ำ ปริมาตรจริง 890 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 111 แรงม้าที่ 9,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 91.1 นิวตันเมตร ที่ 7,250 รอบต่อนาที ซึ่งแรงบิด 70% จะมาในรอบต่ำเพียงแค่ 3,000 รอบต่อนาที และแรงบิดมากกว่า 80% จะมาคงที่ระหว่าง 4,000 ถึง 10,000 รอบต่อนาที เครื่องยนต์ V2 บล็อกนี้น้ำหนักเพียง 54.4 กิโลกรัม ถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องยนต์เดิม 937 ซีซี จะเบากว่าถึง 5.9 กิโลกรัม จุดที่น่าสนใจก็คือว่า Ducati ระบุการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ที่ 15,000 กิโลเมตร หรือ 24 เดือน ตรวจเช็คระยะห่างวาล์ว 45,000 กิโลเมตร เปรียบเทียบกับ Desmo Service 30,000 กิโลเมตร ก็จะเห็นว่า เครื่องยนต์บล็อกใหม่จะให้การดูแลรักษาที่ถูกกว่า ระบบการจ่ายเชื้อเพลิงแบบหัวฉีด 2 หัว คันเร่งไฟฟ้า Ride by Wire ขนาดท่อ ID 53 มิลลิเมตร มาพร้อมกล่อง IMU 6 แกน มี Riding Mode 4 โหมดด้วยกันครับ ประกอบด้วยโหมด Sport Road Urban และ Wet ระบบช่วยเหลือการขับขี่ครบถ้วน ทั้ง Ducati Traction Control รุ่นเดิมมี 8 ระดับ รุ่นใหม่ ยังไม่บอกครับว่ามีกี่ระดับ Ducati Wheelie Control รุ่นเดิมมี 8 ระดับ รุ่นใหม่ยังไม่บอกครับ รวมถึง Engine Brake Control ส่วน Cornering Brake ABS ของ Bosch นั้น รุ่นใหม่มีทั้งล้อหน้าและล้อหลัง รุ่นเดิมมีเฉพาะล้อหน้าเพียงอย่างเดียว Quick Shifter บวกลบรุ่นใหม่เวอร์ชั่น 2.0 จะให้แรงกดลดลง 15% จากรุ่นก่อน คลัตช์เปียกแบบไฮดรอลิก พร้อม servo ในตัว ใช้แรงกดลดลง 15%เช่นกัน หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ TFT 5 นิ้ว ของเดิม 4.3 นิ้ว ความละเอียด 800 คูณ 480 พิกเซล โดยหน้าจอจะมี 2 โหมดแสดงข้อมูลที่แตกต่างกัน ก็คือโหมด Road และโหมด Road Pro ในส่วนของกุญแจเป็นแบบธรรมดา ไม่ใช่กุญแจรีโมทครับ ไฟหน้า LED พร้อมไฟ DRL รูปทรงตัว C คู่ ไฟเลี้ยวแบบ dynamic และไฟเลี้ยวตัดอัตโนมัติ น้ำหนักรถไม่รวมน้ำมันเชื้อเพลิง 175 กิโลกรัม เบากว่าเดิม 4 กิโลกรัม ถังน้ำมันจุ 14 ลิตร อัตราสิ้นเปลือง 19.23 กิโลเมตรต่อลิตร เบาะนั่งสูง 815 มิลลิเมตร มีเบาะต่ำ 795 มิลลิเมตร เป็นอุปกรณ์เสริม และยังมีเบาะต่ำลงไปอีก 775 มิลลิเมตร พร้อมช่วงล่างต่ำ เป็นอุปกรณ์เสริมเช่นกัน ระบบกันสะเทือนหน้าเป็น upside down ของโชว่า ขนาดแกน 43 มิลลิเมตร ช่วงยุบ 130 มิลลิเมตร ปรับไม่ได้ ช็อคอัพหลังเดี่ยวโชว่า ปรับสปริง preload ได้ ช่วงยุบ 145 มิลลิเมตร ซึ่งทั้งหน้าและหลังจะเหมือนกันกับ Monster 937 รุ่นก่อน ดิสเบรกหน้าคู่ของ Brembo Monoblock M4.32 Radial Mount 4 ลูกสูบต่อข้าง ขนาดจาน 320 มิลลิเมตร มาพร้อม cornering เบรก ABS ครับ และดิสเบรกหลัง Brembo 2 ลูกสูบ ขนาดจาน 245 มิลลิเมตร พร้อม cornering ABS ยางหน้า 120/70 ZR17 ยางหลัง 180/55 ZR17 สำหรับ TPMS หรือระบบตรวจสอบแรงดันลมยาง เป็นอุปกรณ์เสริม Cruise Control ก็เช่นกันครับ รวมถึง Heat Grip และ Ducati Multimedia ระบบนำทางเลี้ยวต่อเลี้ยว ช่องชาร์จแบตเตอรี่มือถือ USB และ Ducati Power Launch ทั้งหมดนี้เป็นอุปกรณ์เสริมต้องซื้อเพิ่มครับ หลายท่านคงยังไม่ทราบกันนะครับว่า Monster ถูกผลิตขึ้นจากเมืองไทยของเรา ส่งไปขายทั่วโลก ตั้งแต่รุ่น 795 796 มาถึง 797 ซึ่งเป็นรุ่นที่ใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานผลิตเกือบ 100%มาจนถึง Monster 937 รุ่นที่ผ่านมา และวันนี้ Monster 890 ถูกผลิตขึ้นจากเมืองไทยของเรา โดยมีการนำเข้าชิ้นส่วนจากต่างประเทศเพียงเล็กน้อย นับเป็นความภาคภูมิใจ และน่าดีใจกับอุตสาหกรรมของมอเตอร์ไซค์เมืองไทย ที่เราเป็นฐานผลิตให้กับมอเตอร์ไซค์หลากหลายยี่ห้อ มาดูกันครับว่า Ducati เมืองไทย จะเปิดตัว Monster 890 ในงาน Motor Expo 2025 ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่กำลังจะมาถึงหรือไม่ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ